ศาลสั่งตัดสินประหารชีวิตอดีตผู้นำบังกลาเทศท่ามกลางเสียงแห่งความโกรธแค้นเมื่อเช้าของวันที่ 17 พฤศจิกายน 2025 ประเทศบังกลาเทศต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนเมื่อศาลตัดสินให้อดีตนายกรัฐมนตรีชีค อาซินาถูกประหารชีวิตหลังจากหลายปีแห่งความขัดแย้งและความรุนแรงทางการเมืองเรื่องราวของเธอไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ทางการเมืองแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทรงจำอันโหดร้ายที่หล่อหลอมให้เธอกลายเป็นนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลและทรงพลังอย่างที่สุดชีค ฮาซินาเกิดในปี 1947 ที่รัฐเบงกอลตะวันออกในตระกูลนักการเมืองแบบเต็มตัวเพราะพ่อของเธอคือชีคมูจิบาเราะมานบิดาผู้ปลดแอกบังกลาเทศจากปากีสถานในปี 1971 และกลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศความเป็นนักศึกษาผู้นำและการต่อสู้ทางการเมืองเริ่มตั้งแต่เธอยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยทากาแต่ชีวิตของเธอก็พลิกผันอย่างรุนแรงเมื่อเกิดการรัฐประหารในปี 1975 ครอบครัวของเธอถูกลอบสังหารรวมทั้งหมด 18 รายแต่ฮาซินาสองพี่น้องรอดชีวิตเพราะอยู่ต่างประเทศหลายปีต่อมาฮาซินากลับเข้ามามีบทบาททางการเมืองและครอบครองตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกว่า 20 ปีรวม 15 ปีติดต่อกันและการบริหารของเธอเต็มไปด้วยความสำเร็จและข้อครหาฮาซินาเปลี่ยนบังกลาเทศที่เคยเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกให้กลายเป็นประเทศที่เศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาคแซงหน้ากระทั่งอินเดียรายได้ประชากรเพิ่มขึ้น 3 เท่าตลอดทศวรรษที่ผ่านมาแต่เมื่อความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของบังกลาเทศต้องแลกมาด้วยประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนรัฐบาลของฮาซินาถูกกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงในการปิดปากผู้เห็นต่างลดทอนเสรีภาพสื่อและจำกัดองค์กรภาคประชาสังคมขณะที่กลุ่มสิทธิอ้างว่าเกิดกรณีการบังคับอุ้มหายหลายครั้งในช่วงการปกครองของฮาซินาแต่รัฐบาลของเธอกลับปฏิเสธโดยในปี 2024 เกิดเหตุประท้วงนักศึกษาต่อต้านรัฐบาลบานปลายกลายเป็นความรุนแรงมีผู้เสียชีวิตสูงถึง 1,400 คนตามรายงานของสหประชาชาติเหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลชั่วคราวเริ่มดำเนินกระบวนการทางกฎหมายกับเธอจนนำไปสู่การลาออกของนายกรัฐมนตรีชีค ฮาซินาและฮาซินาเลือกที่จะหลบหนีไปยังประเทศอินเดียหลังจากปีแห่งความตึงเครียดศาลได้ตัดสินลงโทษประหารชีวิตชีค ฮาซินาครอบครัวของผู้เสียชีวิตยกป้ายเรียกร้องขอความยุติธรรมและส่งเสียงเชียร์ปนความโกรธก้องอยู่ในศาลในขณะเดียวกันฝ่ายสนับสนุนของฮาซินาได้ออกมาเตือนว่าหากพรรคอวามีลียังถูกแบนจากการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์จะเกิดความรุนแรงครั้งใหญ่และสร้างความวุ่นวายทางการเมืองผลกระทบจากการตัดสินครั้งนี้กว้างไกล ไม่เพียงแต่ความตึงเครียดทางการเมืองจะสูงขึ้น แต่เศรษฐกิจของประเทศก็จะสั่นคลอน รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างบังกลาเทศกับอินเดียก็ถูกทดสอบขึ้น เมื่อความพยายามในการส่งตัวเธอกลับมาติดขัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประชาชนส่วนหนึ่งเชื่อว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการประหารชีวิต ในขณะที่ฝ่ายสนับสนุนเตือนว่าการตัดสินหรือการแบนพรรคการเมืองอาจจุดชนวนความรุนแรงครั้งใหญ่ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง แต่สะท้อนถึงความขัดแย้ง ความเจ็บปวด และอนาคตของประเทศบังกลาเทศที่กำลังถูกทดสอบอย่างรุนแรง ชีค ฮาซีนาอาจอยู่ไกลจากบ้านเกิด แต่เงาของเธอยังคงครอบงำการเมืองบังกลาเทศ เรื่องราวของอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลนี้เป็นบทเรียนที่จะสะท้อนถึงอำนาจและการแก้แค้น ความตึงเครียดทางสังคมที่ยากเกินจะละเลย